สวัสดีครับ จะมาลงคลิปวันฮาโลวีนกันนะคะ สุขสันต์วันฮาโลวีนด้วยนะ เย่ถึงผมจะลง late ไปหน่อยก็ก็ช่างมันเถอะเนาะ เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ น้องน่ารัก อุ้ยแม่ น้องน่ารักอ่ะ สุขสันต์วันฮาโลวีนนะครับ อะไรอ่ะ อุ้ย มีเพื่อนด้วย มีเพื่อนด้วยแฮะ เฮ้ยแม่ถ่ายรูปแม่ถ่ายรูป ซีด แชะ บ๊ายบาย ทำไมไม่ทำหน้าอย่างนั้นนะ ไปกันเลย อดีต อดีตนี่คืออดีตของเด็กหนุ่มเมื่อกี้ใช่ไหม เอาจริงๆเนาะเออ อุ้ยทำไมหน้ามอมแมมจัง คือเอาง่ายๆคือแม่ไม่อยู่บ้านนั่นเองครับ แม่ไปซื้อของอะไรประมาณนั้น อุ้ยน่ารักจัง ในอดีตเขาน่าจะไม่มีเพื่อน อุ้ย ผู้หญิง <laughs> น่ารักจังโอ้ อุ้ยฟาดเขา ฟาดนอน เอาไหม อุ้ยใจดีจังแบ่งให้เขาด้วย แต่ตัวเองก็มีแค่สองอันนะ ไม่เอาหรอ ทำไมไม่เอาอ่ะ อุ้ย ของเธอไม่มีอะไรเลย อืมน้องแบ่งให้เออ <laughs> น่ารักอ่ะใจดีจัง ชิป ทำมาเลย ขอดูหน่อย อุ้ย หาเพื่อนใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน มีหาเพื่อนใหม่ประมาณนั้นนะครับน่าจะ หาเพื่อนใหม่ <laughs> น่ารัก เป็นเพื่อนกันเลยณปัจจุบันใช่ไหมใช่ เดินไปด้วยกันเดินไปด้วยกัน นั่นน่ารักนั่นน่ารักมากเลย โอเคโอ้ยวิ่งวิ่งวนวิ่งวน โอ้ โดนทุบไปหนึ่งที วิ่งเงิน <laughs> น่ารักจังเลยอ่ะไปตามคนอื่นด้วย โดนต่อยไปหนึ่งตับอืม อืม เดี๋ยวมีเพื่อนน่าจะหมายความว่าแนะนำเพื่อนใหม่ใช่ไหม น่าจะแนะนำเพื่อนใหม่เนาะแต่ไม่สนใจ เฮ้ยฉันจะไปต่อยแล้วนะ ห้ามห้ามห้ามอย่าไปต่อยคนอื่น Trick or treat ให้ลูกอมไปหนึ่งสองอันสองเม็ด ให้เขาด้วยให้เขาด้วย เอ้า ทำไมไม่ให้เขาอ่ะ โอ้ เขาก็แต่งตัวน่ารักนะ โอ้ชุดคอสตูมเท่จัง โอ้ เอ้ยเอ้า ทำไมไม่ให้เขาอีกอะทำไมอะ โอ้อ่าชิคอชิคอุ้ยคนคนคนนี้น่ากลัวจัง โอ้ย น่ากลัวจัง โอเค โอเค คือเอ้าทำไมผู้หญิงเขาไม่ได้เลยเลยอะ <laughs> แบ่งให้กันด้วย มาน้ำใจคือสามัคคงนะครับทุกคน โอเคแอบดูอะไรเนี่ย น่ารักเว้ยน่ารักจังแต่ ผมชอบ fan art นี้มากเลยอะ art อะ art มาก art แบบสไตล์เศร้าๆอะ เนาะ อุ้ยไม่รู้นะว่าเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เฮ้ย หมอเหรอหมอหรือสัตวแพทย์ น้องน้องเป็นโรคประจำตัวเหรอหรือยังไง น้องเป็นโรคประจำตัวเหรอ อืม กระดาษไม่หมอนี่ พ่นเออพ่นอย่างนั้นแหละ เออน้องจะดูอะไรอ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อย อะไรอ่ะ ฮะเดี๋ยว เพื่อนในจินตนาการหมายหมายความว่าไงอ่ะ เพื่อนในจินตนาการหมายความว่าอะไรอ่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เธอ หรือว่า ผู้หญิงคนนั้นเออสรุปง่ายๆคือผู้หญิงคนนั้นเขาคือจินตนาการของเด็กผู้ชายคนนี้เหรอ เอ้ยเหมือนเขากำลังหมายความว่าเธออยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่เธออยู่ตรงนี้ เอ้า เฮ้ย เอ้า ไปไหนเร็ว เฮ้ย อืมเศร้าเลยอ่ะ <laughs> น้องน่ารักจังเลยอ่ะ โอ้โอเหรอ ไปไรนั่นน่ะเธอไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ป้าย ป้ายมันเขียนว่าอันตรายนี่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเธอเดินไปทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก กับดักเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเธอเดินไปทำไมอ่ะ เดี๋ยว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 ผู้หญิงเดินไปทำไมอ่ะ อุ้ย กิบหนีบไม่ใช่กิบหนีบกับดักกับดักหมีใช่ไหม เดี๋ยวเดินเดินไปทำมะเขืออะไรนั่นน่ะเดี๋ยวก็โดน โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นอ่ะ น้ำตาหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยเด็กผู้หญิงยังอยู่แล้วเด็กผู้ชายไปไหนหนอ เด็กผู้ชายไปไหน เดี๋ยวอ๋ออยู่นี่ เหมือนกำลังจะสับสนนะคะว่า เกิดอะไรขึ้น อุ้ย เศร้าเนอะ เราพ่อแม่ไม่ตามหาเหรอ <laughs> เดี๋ยวพ่อแม่ไม่ตามหาหรออยู่ที่อันตรายขนาดเนี้ย อืม จบแล้ว อ้าว อ้าวยังไม่จบนะวะ อุ้ย ออกมาตามหากันแล้ว นั่นคือไม้ที่เอาไว้ตรวจใช่ไหมว่า เรียกเลยเรียกเลยเรียกเรียก โอ้โหตกใจหมด โอเค ผู้หญิงคนนี้เขาน่าจะให้กำลังใจ สู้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  <laughs> ไปดีกว่า อุ้ย โอ้ my god อุ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรครับเนี่ย หรือว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่จินตนาการของเด็กผู้ชาย ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่จินตนาการของเด็กผู้ชายแต่เป็นวิญญาณ โอ้ my god อุ้ย สนุกว่ะ สนุกสนุกสนุก คะแนนของเรื่องนี้ก็ให้เป็น สิบสิบเต็มสิบเลย art สวยเนื้อเรื่องสวยภาพ art กราฟิกสวยแล้วก็ เป็นสไตล์แบบมืดมนตามสไตล์เลยแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็แบบมีตำนานแบบเล่ห์เหลี่ยมนะครับ สุขสันต์วันฮาโลวีนด้วย แต่ลงช้าไปหน่อยก็ขอโทษ ลงวันที่ สิบสาม นะครับ ก็ขอโทษด้วยเนาะ ก็ลง late ไปหน่อย เพราะเกินวันฮาโลวีนมาแล้วอ่ะ ก็ไม่ค่อยได้ทำ ตัดก็ค่อนข้างนานด้วยนะครับ สุขสันต์วันฮาโลวีนนะครับ <sighs> น่ารักอ่ะ <laughs> ใครอยากดูนะครับ ผมก็จะเอาชื่อเอ่อคลิปนี้เป็นชื่อของวิดีโออันนี้นะครับ Trick or Treat.